มื้อนี้เราสิมาปลูกพริกขี้หนูขาวหลังจากเอาตากแดดครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะสิมาเอาไปปลูกเนาะจ้ะสำหรับมะนีขาวเนาะมะเพ็ดมะนีขาวเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะจ้ะบางคนอาจจะบ่รู้จักว่ามันเป็นมักพริกหยังเนาะเป็นมักพริกที่อายุการเก็บเกี่ยวเร็วเนาะจ้ะอันนี้จะรสชาติ บ่เผ็ดแรงเนาะเพราะว่าเราเก็บหน่วย ไอ้เขียวเอ๊ยหน่วยขาวเนาะบ่เป็นหน่วยเขียวเนาะจ้ะเก็บ ไอ้อ่อนเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริก มณีขาวเนาะไอ้ชื่อเพิ่นก็คือพริกขี้หนูขาวเนาะไอ้ยี่ห้อมณีขาวเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เราปลูกอยู่ทุกปียามนี้แหละเนาะจ้ะยามที่ช่วงไอ้กรกฎาสิงหานี่เนาะเราจะ ปลูกแล้วก็จะเก็บภายในสี่สิบห้าสิบมื้อก็ได้เก็บแล้วเนาะจ้ะสำหรับพริกมณีขาวนี่เนาะถือว่า ไอ้จะเป็นราคาช่วงหน้าฝนนี่แหละเพราะว่าหน้าฝนเนาะ บ่ค่อยมีคนปลูกพริกเนาะบ่ว่าจะพริกพันธุ์ใดพริกช่วงนี้จะราคาแพงเนาะจ้ะแล้วก็จะเก็บขายไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ไอ้เขาก็หันมาปลูกพริกเนาะช่วงนั้นพริกจะลงเราก็จะได้เงินกับพริกพันธุ์นี้อยู่เนาะถ้าผู้ใดจะปลูกพริกพันธุ์นี้ก็คือให้เริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้หรือว่ายังแม่นผู้ใดยังบ่ทันได้กล้าเบี้ยก็ซื้อมาเพาะพันธุ์ตอนนี้ก็ ถือว่ายังบ่สายเกินไปเนาะจ้ะเพราะว่าเรากล้าได้แค่สามสิบมื้อเราก็เอามาลงดินเอามาลงดินก็บ่ถึงสองเดือนก็เก็บขายได้เนาะจ้ะสำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะช่วงนี้ถ้าผู้ใดมีนาโนนหรือว่านาโคกก็ ไอ้ ปลูกได้เนาะ มันจะได้มีราคาเนาะถ้าหลังจากนั้นก็บ่ต้องปลูกก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าพริกพันธุ์เนี้ยตากแห้งสีบ่ค่อยสวยแล้วก็รสชาติบ่แซ่บเนาะเผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดขี้ร้ายเลยแหละเผ็ดแบบแสบท้องแสบไส้น่ะ ไม่อร่อยเลยสำหรับพริกแห้งเนาะเราเคยไอ้ เก็บไว้อยู่เนาะจ้ะถึงจะ ไอ้รสชาติเดี๋ยวจะเล่าเรื่องไอ้รสชาติของ พริกขี้หนูขาวเนี่ยมันแห้งเนาะ หลายปีแล้วแหละเราเก็บไว้ลองเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดเผ็ดคือกันเนาะจ้ะแต่ว่ายามเฮ็ดกินเนี่ยใส่มันจะไม่กลมกล่อมนะจะประมาณนั้นมันสิบ่แซ่บว่าง่ายๆคือเผ็ดบ่แซ่บนั่นเองเนาะจ้ะสำหรับ พริกขี้หนูขาวหน่วยไอ้แห้งมันเนาะจ้ะแต่ว่าพริกที่ แซ่บที่สุดก็คือพริกไอ้ฮอตเนาะจ้ะเอ๊ยไม่ใช่พริกฮอตนี่ก็ ไอ้ เผ็ดแต่ก็บ่ถึงกับขี้ร้ายปานใดเนาะแต่ว่าพริกที่เฮ็ดพริกป่น แซ่บก็คือพริก ไอ้ยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเราเนาะเราของเราก็มีอยู่เนาะตอนนี้เราก็เก็บขายอยู่ไอ้ช่วงนี้เรา คัดขายอยู่เนาะจ้ะสำหรับ พริกไอ้ยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเราเราก็จะขายอยู่ช่วงนี้เราจะแบ่งขายให้คนกลางไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเราก็ขายเองเนาะจ้ะขายจนกว่า ไอ้จะราคาขยับขึ้นเรามาปลูกพริกแล้วก็เราถ้าเราเก็บพริกไอ้ มณีขาวนี่แล้วเนาะ ไอ้พริกขี้หนูขาวเราเริ่มเก็บ เราบ่มีเวลาคัด เราอาจจะขายให้พ่อค้าคนกลางยกให้หมดเนาะ แต่ว่าเราก็เก็บไว้ให้แม่ค้าตลาดแลงอยู่เนาะจ้ะ สำหรับพริกแห้งแล้วก็คนแถวบ้านก็หมดเนาะ ทุกคนจะหมดประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเนาะ แล้วก็มีขาประจำเป็นร้านอาหารก็พอได้ขายอยู่นะจ๊ะสำหรับพริกแห้งไอ้ยอดสนเรานะจ๊ะ สำหรับไอ้พริกขี้หนูขาวเราเนาะ สไตล์คนสวนจะมักปลูกพริกพันธุ์นี้ เพราะว่ามันได้เก็บเร็วแล้วก็ขายดีเนาะ ถึงจะเฮ็ดยากเนาะหน้าฝน แต่ก็ถ้าเฮ็ดแล้วก็ถ้าผ่านช่วงฝนไปได้เนาะ ปลายฝนต้นหนาวช่วงนั้นจะงามเลยแหละ แล้วก็พริกจะราคาแพง เพราะว่าไอ้คนที่เกษตรกรสวนพริกส่วนหลายก็บ่ค่อยปลูกหน้าฝนปานใดเนาะจ้ะ นี่สวยๆเลยเนาะจ้ะสำหรับพริกมณีขาว เดี๋ยวให้เบิ่งเบี้ยมะเผ็ดมณีขาวเนาะว่าตากแดดอาทิตย์หนึ่งแล้วมันสิเป็นแนวใด แต่ก็บ่ค่อยมีแดดดอก ฝนตกทุกมื้อเนาะ นี่รากมันก็ถือว่าหลายแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามาหดก่อนจั่งเอาไปปลูกนะจ๊ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะเราขยายมันยังบ่ทันได้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ เราก็จะใช้ตัวที่ยังบ่ขยายเนาะจ้ะ อันนี้ถังเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราขยายไว้เนาะ เราไอ้เฮ็ดคลิปวิธีเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ เราก็จะยังบ่เอาไปใช้เนาะจ้ะ วิธีเฮ็ดเราจะลงคลิปหลังจากมื้อคลิปนี้เนาะ ค่อยลงวิธีขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ แต่ว่ามันยังบ่ครบ สี่สิบแปด เนาะ เราเลยเอาเอาไอ้เชื้อเอาหัวเชื้อมันไปหดเบี้ยเนาะจ้ะ สำหรับคุณสมบัติของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะจ๊ะ จะช่วยป้องกันโรคราในกาพริกเนาะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะจ๊ะ เนื่องจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาเราขยายยังบ่ทันได้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ เราก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ก่อนเนาะ เอาหัวเชื้อใส่มันจะเปลืองกว่ากันเนาะ ก็คือ ยี่สิบ กรัม ช้อนหนึ่งเนาะ ถ้าขยายก็ช้อนหนึ่งก็ขยายได้เป็นสิบลิตรเนาะ ทางใสเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้มีเวลาขยาย เราเพิ่งขยายแต่ยังบ่ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง เราก็เลยใช้ไอ้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะหดไอ้เบี้ยก่อนเอาไปปลูกนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ให้เต็มก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำให้เต็มก่อนจึงเอาไปหดเนาะ นี่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำขาวๆ น้ำขาวๆขุ่นๆเขียวๆ นี่คือน้ำสลาไตรโคเดอร์มาเนาะ เอามาป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเนาะ ก่อนที่จะเอาไปปลูกก็เอามาหดคือกันเนาะจ้ะนี่ อันนี้เราตากแดดครบไอ้สี่สิบแปด <laughs> ไม่ใช่เราตากแดดครบอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่บ่ค่อยมีแดดดอก ฝนตกตลอดเนาะ จะหดให้ทั่วก่อน สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ หดได้ทุกผักเนาะเบิ่งผักบัวงามกำลังงาม แต่บ่ได้หดแต่เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันเปื่อยพร้อมอู้ นี่นะผักหอม ก็กำลังงอก ผักชี เดี๋ยวเฮาสิมาปลูกไอ้พริก มะนีขาวเนาะจ้ะนี่ จะปลูกมื้อละหลองเนาะมื้อนี้ เจาะหูไว้หลองหนึ่งเนาะจ้ะ จะปลูกมื้อมื้อละหลองไปเนาะเจาะไอ้มะนีขาวจะเจาะสามสิบเส้นเนาะ มะนีขาวจะ ระยะห่างสามสิบเส้นเนาะเราจะบ่ปลูกห่างคือมะเพ็ดปีเนาะ เจาะหลุมให้มันก่อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวก็จะ เราจะเจาะหลุมไปเรื่อยๆก่อนเนาะแล้วค่อยเล่นดินแต่ว่า นี่เนาะโอ้เฮ็ดหลุมใหญ่เกินไปหรือเปล่านี่ สามสิบเซนสามสิบเซนเนาะ ปลูกก่อนนะจ๊ะ เมื่อนี้เรามาปลูกพริกขี้หนูขาวเนาะนี่ อันนี้คือ เบี้ยพริกขี้หนูขาวเนาะปลูกพริกขี้หนูขาววันแรกมื้อนี้วันที่สิบ มื้อเฮาถ่ายคลิปวันที่สิบห้า ปลูกเล่นๆไปเนาะนี่ เบี้ยพริกมะนีขาวเนาะใบมะนีขาวมันจะใบใบน้อยเนาะถ้าเป็นมะเพ็ดกะเหรี่ยงผลยาวมันจะใบยาวเนาะอันนี้ ไอ้มะนีขาวใบน้อยเนาะกำลังเริ่มปลูกณวันที่เฮาถ่ายคลิปมื้อนี้ลองแรกเนาะลองติด ถนนใหญ่นี่อันนี้คือวันที่สิบห้า กรกฎาเนาะเราจะมาปลูกพริกกันเนาะจ้ะ นี่เนาะหลุมที่เราเจาะไว้เราก็ จะปอนลงแบบนี้แล้วก็ ปิด เนาะ นี่คือกันเนาะ เบี้ยพริก ได้ไอเดือนกว่าแล้วเนาะ สำหรับพริกมะนีขาว รู้สึกว่า เบี้ยพริกเฮา บ่ค่อยงามปานใดเนาะนี่ ปลูกยามฝนปลูกเดือนกรกฎาสิงหาโอ้ยฝนตกชุกแถมปีนี้เป็นปีที่ฝนตก เนาะฝนตกแบบไม่มีวันหยุดตกทุกวันเนาะจ๊ะ สำหรับไอ้ ปีนี้เนาะฝนดี ระยะสามสิบเซนเนาะสำหรับ มะนีขาว ก็ ดินมันยังอ่อนอยู่เนาะ โมเมนต์เบี้ยพริกยังบ่ทันได้แก่เนาะหากมันยังบ่ทันได้หลายต้องบีบ บีบอันนี้ก่อนเนาะไอ้บีบข้างล่างหลุมมันก่อนเนี่ย บีบให้มันอ่อนๆก่อนแล้วค่อย อัน ดึงขึ้นเนาะจ้ะ มันจังได้บ่แตกเนาะนี่จึงได้ดินมาหลายนี่หากยังบ่ทันได้หลายปานใดเนาะ เนี่ย ปลูกไปเนาะปลูกเล่นไปเนาะมื้อละ ลองมื้อนี้สิแล้วบุ <laughs> เรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับพริกปลูกคลองเดียวเนาะ นี่ ปลูกมื้อละคลองแค่นั้นละพอเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าว่างก็จะมาอีกลองนึงนะจ๊ะแล้วก็จะมาถอนหญ้านำ ทางยางเบิ่งมักเพชรปีคอยเฮาบ่อยากเห็นเนาะ เดี๋ยวซูมเบิ่งบักเผ็ดปี บักเผ็ดปีเนาะจ้ะ เบิ่งใกล้ๆจังจะงามเนาะถือว่างามแล้วเดือนจักกับจักสี่ห้ามื้อเนี่ยเนาะเพราะว่าเราปลูกวันที่ เก้าที่สิบเดือนก่อนเนาะเบิ่ง ก็เริ่มติดดอกแล้วนี่ เริ่มจะติดดอกหมดแล้วเนาะสำหรับ พริกปีเนาะแต่ว่า หญ้า บ่ค่อยงามปานใดต้นเหลืองก็ถอนทิ่มต้นไหนที่มันขี้ร้ายก็ มาเปลี่ยนใหม่เนาะมันก็เลยบ่เสมอกันเนาะจ้ะนี่สำหรับหม้องนี้เนาะ สิ่งที่เราควบคุมบ่ได้ก็คือฝนเนาะจ้ะสำหรับฝนเนาะมันเฮ็ดให้เราฉีดยาบ่ได้เนาะกำจัดแมลงบ่ได้มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นไวรัสเนาะจ้ะ ถ้ามันมีเพลี้ยดูดแล้วก็ถ้าจะถอนเนี่ย มันจะเกือบหมดเลยเด้เพราะว่าไวรัสหลายหลายเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งกัน ไวรัสต้นมันงามอยู่เนาะ แต่เป็นไวรัสถ้า ไวไวรัสเจอไปแล้วเกือบ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เนี่ยก็จะเริ่มไอ้ ติดดอกมาแล้วเนาะสำหรับไอ้ พริกกะเหรี่ยงพ่นยาวหรือว่าพริกปีเนาะกำลังเห็นดอก กำลังเห็นเป็นซอมดอกหลุมใดตายก็ยังบ่ได้ เอามาแซมบ่แม่นตายดอกเนาะจ้ะเพราะว่าเราถอนเนาะหลุมที่มันบ่มีเนี่ยคือเราถอนไวรัสแต่ตัวนี้ เบิ่งคิดเบิ่งว่า พริกพันธุ์นี้เนาะ กกเดียวเด้เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้เนาะเงาเดียว ต้นเดียวเงาเดียวงาเดียวเนี่ย ขึ้นมานี่เนาะ แยกฝั่งนี้เขียวบ่เป็นไวรัสแต่แยกฝั่งนี้ เป็นไวรัสเนาะนี่ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงโพนยาวเฮาพริกโบราณเฮาเนาะแต่ว่าเก็บไว้ก็บ่เป็นปัญหาเนาะเพราะว่า มันก็หน่วย ไอ้ ที่มันเขียวกับบ่เขียวนี่หน่วยบ่แตกต่างกันเลยเนาะจ้ะเบิ่งซอมดอก เป็นดอกหมดแล้วเนาะนี่ แต่ว่า ย่านย่านแต่ไอ้เพลี้ยมาดูด แล้วไปขยายให้พวกไอ้มะนีขาวที่เราจะ ปลูกอยู่โซนนั้นเนาะก็เพิ่งปลูกได้ร่องหนึ่ง แต่ถ้ามะนีขาวนะถ้ามันได้เหลืองแล้วก็หน่วยน้อยแต่พวกนี้เหลืองแล้วก็หน่วยใหญ่เนาะ นี่ประมาณนี้งามเป็นบางมองเนาะ มองมองที่ เราถอนไปแล้วบ่ได้เอามาแซมเนาะจ้ะนี่ หญ้า ก็หลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้อ่ะเพาะกาเมล็ดพริก เฮากาเมล็ดพริกไอ้ฮอตลูกผสมเนาะกระป๋องหนึ่งก็ได้หมื่นกว่าต้นเนาะจ้ะก็เลยเฮ็ดให้ บ่มีเวลามาถอนหญ้าอยู่ แถวนี้เนาะ แล้วก็คัดพริกขายเนาะลูกค้าพริกก็มาเรื่อยๆสำหรับพริกแห้งยอดสดเนาะจ้ะ